สาวไทยกระหึ่มลีกอเมริกาชื่อนี้ไม่ได้เป็นเพียงพาดหัวข่าวที่ถูกตั้งขึ้น เพื่อเรียกยอดคลิก หากแต่เป็นภาพสะท้อนของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในวงการกีฬาหญิงของประเทศไทย เมื่อชื่อของพรพรรณ เกิดปราชญ์ถูกกล่าวถึงในลีกวอลเลย์อาชีพของสหรัฐอเมริกาอย่าง MLV หรือเมเจอร์ลีกวอลเลย์บอลด้วยน้ำเสียงของความตื่นตะลึง และยอมรับความสำเร็จของเธอไม่ได้หยุดอยู่แค่การได้ลงเล่นในลีกต่างแดนแต่กลับพุ่งทะยานไปไกลกว่านั้น เมื่อมีรายงานว่าเธอกลายเป็นนักกีฬาหญิงไทย ที่ได้รับค่าจ้างระดับประมาณ 10 0 0 0 0 0 บาทต่อฤดูกาลตัวเลขที่ครั้งหนึ่งดูเหมือนเป็นเรื่องไกลเกินจริงสำหรับนักวอลเลย์จากประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลับเกิดขึ้นจริง และไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หากย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนภาพของนักวอลเลย์บอลหญิงไทย ในสายตาชาวโลกมักถูกมองว่าเป็นทีมที่เล่นสนุกรวดเร็วมีเทคนิคแพรวๆแต่ขาดพละกำลังและความสูงเมื่อเทียบกับชาติยักษ์ใหญ่ จากยุโรป หรืออเมริกาความคิดเช่นนี้ฝังรากลึกอยู่ในวงการวอลเลย์บอลนานาชาติ และเป็นกำแพงที่นักกีฬาไทยต้องพยายามฝ่าฟันมาโดยตลอดพรพรรณ เกิดปราชญ์คือหนึ่งในนักกีฬาที่เติบโตมากับคำสบประมาทเหล่านั้น เธอไม่ใช่นักกีฬาที่มีรูปร่างโดดเด่น ไม่ใช่ผู้เล่นที่อาศัยพลังหรือความสูงเป็นจุดขายแต่สิ่งที่เธอมีคือสมองของเพลย์เมคเกอร์ความแม่นยำในการเซตบอลและความเข้าใจเกมในระดับที่หาได้ยาก เส้นทางชีวิตของพรพรรณไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบตั้งแต่วัยเด็กเธอฝึกซ้อมอย่างหนัก ในระบบกีฬาของไทย ที่ยังขาดทรัพยากรเมื่อเทียบกับประเทศชั้นนำนักกีฬาหญิงจำนวนมากต้องเลือกระหว่างการเรียนการทำงานและการเล่นกีฬาอาชีพแต่พรพรรณเลือกที่จะทุ่มเทให้กับวอลเลย์บอลอย่างเต็มที่เธอค่อยๆสร้างชื่อจากการแข่งขันระดับเยาวชนสู่ทีมชาติและกลายเป็นหัวใจสำคัญของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ในหลายทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติความสม่ำเสมอความนิ่ง และภาวะผู้นำทำให้เธอได้รับความเคารพจากเพื่อนร่วมทีมและคู่แข่ง การก้าวเข้าสู่ลีกอเมริกาไม่ใช่เรื่องง่ายลีก MLV เป็นลีกใหม่ ที่ถูกจับตามองอย่างมาก เพราะเป็นความพยายามของสหรัฐอเมริกาในการสร้างลีกวอลเลย์หญิงอาชีพที่แข็งแกร่งเทียบเท่ากับลีกบาสเกตบอลหรือฟุตบอลในประเทศการดึงนักกีฬาจากทั่วโลกเข้ามาเป็นกลยุทธ์สำคัญในการยกระดับมาตรฐานการแข่งขันและชื่อของพรพรรณ เกิดปราชญ์ก็กลายเป็นหนึ่งในชื่อที่ผู้บริหารลีกและทีมให้ความสนใจอย่างจริงจังไม่ใช่เพราะกระแสหรือภาพลักษณ์แต่เพราะข้อมูลเชิงสถิติที่แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของเธอในสนาม เมื่อพรพรรณได้ลงเล่นในลีก MLV เธอไม่เพียงแค่ปรับตัวได้แต่กลับสร้างความแตกต่างอย่างชัดเจนสไตล์การเซตบอลที่รวดเร็วฉลาดและหลากหลายทำให้เกมรุกของทีมมีมิติมากขึ้น ผู้เล่นตัวรุกสามารถทำคะแนนได้ง่ายขึ้น เพราะบอลมาถึงในจังหวะที่เหมาะสมความเข้าใจระหว่างเซตเตอร์กับผู้เล่นคนอื่นๆ ถูกยกระดับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดสถิติต่างๆเริ่มบันทึกชื่อของเธอในฐานะผู้เล่นที่มีอัตราการสร้างแต้มสูงที่สุดคนหนึ่งของลีก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของคำว่า ทุบสถิติ MLV ที่ถูกนำมาใช้กับเธอ สถิติที่ถูกทำลายไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขเพื่อประดับโปรไฟล์แต่มันสะท้อนถึงอิทธิพลของผู้เล่นในเชิงแทคติก และเศรษฐกิจทีมที่มีพรพรรณอยู่ในสนามมียอดผู้ชมเพิ่มขึ้นการถ่ายทอดสดมีคนติดตามมากขึ้นโดยเฉพาะจากแฟนวอลเลย์บอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ชื่อของเธอกลายเป็นสะพานเชื่อมระหว่างตลาดอเมริกาและตลาดเอเชีย สิ่งนี้เองที่ทำให้มูลค่าของเธอ ในฐานะนักกีฬาเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดค่าจ้างระดับ 10 ล้านบาท จึงไม่ใช่ตัวเลขที่ถูกตั้งขึ้นอย่างเลื่อนลอยแต่เป็นผลลัพธ์ของกลไกตลาดกีฬาอย่างแท้จริง ในโลกกีฬาสมัยใหม่นักกีฬาไม่ได้ถูกประเมินค่าจากผลงานในสนามเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงภาพลักษณ์ความเป็นมืออาชีพความสามารถในการสื่อสารและอิทธิพลต่อแฟนกีฬาพรพรรณเป็นนักกีฬาที่มีบุคลิก นิ่งสุภาพและมีวินัยสิ่งเหล่านี้ทำให้เธอเป็นที่ชื่นชอบของสปอนเซอร์และสื่อมวลชนการเป็นตัวแทนของนักกีฬาหญิงจากประเทศกำลังพัฒนาที่สามารถยืนหยัดในลีกชั้นนำของโลกได้ทำให้เรื่องราวของเธอมีคุณค่าในเชิงแรงบันดาลใจ และเป็นเนื้อหาที่สื่ออเมริกันให้ความสนใจ ค่าจ้างระดับ 10 ล้านบาท หากมองในมุมของคนทั่วไป อาจดูเป็นตัวเลขที่สูงเกินจริงสำหรับนักวอลเลย์แต่ในบริบทของลีกอาชีพที่กำลังเติบโตมันคือการลงทุนทีมไม่ได้จ่ายเงินเพียงเพื่อแลกกับการเซตบอลในสนามแต่จ่ายเพื่อประสบการณ์ความเป็นผู้นำและการยกระดับภาพลักษณ์ของลีกทั้งหมดการมีนักกีฬาที่สร้างเรื่องราวได้ทำให้ลีกมีตัวตนมีเอกลักษณ์และสามารถแข่งขันในตลาดบันเทิงกีฬาได้ เรื่องราวของพรพรรณเกิดปราชญ์จึงไม่ใช่แค่เรื่องของบุคคลคนหนึ่งแต่เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทย จากยุคที่นักกีฬาต้องดิ้นรนเพื่อโอกาสสู่ยุคที่ผลงานสามารถแปรเปลี่ยน เป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจอย่างแท้จริงความสำเร็จของเธอทำให้คำถามที่ว่าเป็นไปได้ยังไงค่อยๆเปลี่ยนเป็นคำตอบที่ชัดเจนว่าทุกอย่างเป็นไปได้เมื่อความสามารถโอกาสและจังหวะเวลามาบรรจบกันอย่างเหมาะสม